สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันเสาร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมจะพาแฟนรายการทุกท่านนะครับขึ้นขี่ รถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งผมจะทำการรีวิว จาก อันนี้ก็คือปั๊มน้ำมันตรงอำเภอห้างฉัตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการรีวิว เส้นทาง จากอำเภอห้างฉัตรเนี่ยขึ้น ดอยขุนตาลนะครับเส้นทางขึ้นดอยขุนตาล จนกระทั่งลงดอยขุนตาลที่อำเภอแม่ทานะครับ ซึ่งก็อยากจะให้แฟนรายการที่ อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและยังไม่ได้มีโอกาสมาทาง เหนือนะครับ ได้รับชมเส้นทางของ ที่จะผ่านถ้ำขุนตาลนะครับแล้วก็ มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ครับอันนี้ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งมาถึงตรงคนี้อันนี้ตรงตลาดทุ่งเกวียนนะครับ ทางขวามือจะเป็นตลาดทุ่งเกวียน ซึ่งจะเป็นของค้าของขาย เกี่ยวกับอาอาหารป่านะครับของป่าต่างๆนี่ผมกำลังมุ่งหน้าไปเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่ตรง อำเภอห้างฉัตรนะครับ นี่ขึ้น สมัยก่อน หลายสิบปีก่อนเนี่ยก็จะเป็นทางเลนคู่นะเอ้ย วิ่งสวนกันไปสวนกันมานะครับซึ่งอันตรายมากตอนนี้เป็นสี่เลนละ อ่านะครับอันนี้ผมก็ ที่กำลังอัดคลิปนี้ไว้ก็คือ สิบห้านาฬิกา ยี่สิบห้านาทีนะครับ นี่ครับก็ ขี่มอเตอร์ไซค์คืนนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจาก จังหวัดนนทบุรีนะครับออกตั้งแต่ตีสี่นะครับ แล้วก็ก็เพิ่งมาถึงห้างฉัตรเนี่ยตามเวลาเนี่ย ก็ค่อยๆขับมาพักไป เรื่อยๆนะครับอากาศมันร้อน รถก็เยอะนะครับนี่ เส้นทางตรงนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คือ ศูนย์อนุรักษ์ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย นะครับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย แล้วก็เนี่ยครับผมก็พยายามเลาะเส้นทางนี้ไปก็ทำความเร็ว ได้ เจ็ดสิบ แปดสิบอะไรเงี้ยนะครับ รถค่อนข้างขึ้นเหนือไปเที่ยวเยอะนะครับ นี่ครับ เส้นทางขับขี่ก็สบายนะครับ วิวสวยนะครับ จริงๆสมัยก่อนเนี่ยเส้นทางที่จะขึ้นไปทางเหนือเนี่ยก็จะมี ทางรถไฟนะครับเมื่อก่อน เมื่อก่อนยังไม่มีทางรถยนต์นะครับก็คือถนน พหลโยธินเมื่อก่อนทางรถไฟ ตัวขุดตัวถ้ำขุนตาลเนี่ยก็จะอยู่อีกอีกฟากหนึ่งนะครับ ทางทางขวามือซึ่งเราจะไม่เห็นต้องเข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็ผมก็บิดรถ ไปเรื่อยๆครับมันก็สนุกดีนะครับผมยอมรับว่า นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ ผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์จากนนทบุรีนะครับจากกรุงเทพเนี่ย มาบ้านเกิดที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ฝันเป็นจริงละ ข้างหน้าก็จะมีโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่เสียบไว้นะฮะ วิวก็จะสวยนะครับสองข้างทางอากาศ เย็นสบาย อันนี้เป็นกำลังขึ้นนะครับขึ้นขึ้นไปทาง ถ้ำขุนตาลเอ่อดอยขุนตาลนะครับ การขับขี่ก็ไปเรื่อยๆครับวิว ฟิลของการขี่มอเตอร์ไซค์จะไม่เหมือนรถเก๋งเลยนะครับ ลมจะปะทะตัวนะครับ มีความสนุกสนานในการเข้าโค้ง สมรรถนะของรถก็ดีมากนะครับ อันนี้ผมใช้ความเร็วประมาณเท่าที่ผมดูนี่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ เก้าสิบเก้าละ ใช้ตอนนี้เชนเกียร์ใช้เกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้าเกียร์หก สลับกัน เดี๋ยวก็จะผ่านศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ สมัย เนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ตอนนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอห้างฉัตรนะครับ เขตอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ถ้าถ้าเกิดถึงถึงเจ้าศาลเจ้าพ่อขุนตาลแล้ว ลงไปอำทางอำเภอแม่ทา ตรงนั้นก็จะเข้าเขตลำพูนนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ขึ้นตลอดนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่ลำพูน แล้วก็สู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่านี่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 เนี่ยศูนย์ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับขวามือ นี่ฮะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยตรงนี้ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่คนจะมาดูช้าง แต่ผมสารภาพนะครับผมยังไม่เคยเข้าไปเลย <laughs> ยังไม่เคยเข้าไปเลยอันนี้ก็เป็น ผมคิดว่าเรื่องช้างนี่ประเทศไทยนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็เข้าโค้งซ้ายนะครับ ก็กำลังขึ้นไปสมัยเมื่อ เมื่อผมเป็นเด็ก <coughs> สัก ผมจำได้ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย ทางคณะ เพื่อนบ้านน่ะเขามาเที่ยวที่ คือบ้านผมอยู่ในวิทยาลัยครูเชียงใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือราชภัฏ เชียงใหม่เข้ามาเที่ยวราชภัฏลำปาง หรือว่าวิทยาลัยครูลำปางเนี่ยไอ้ตรงมันจะมีที่พักริมทางเนี่ยแถวๆเนี่ย ทางซ้ายมือข้างหน้า เมื่อก่อนจะมีของขายเพียบเลย แต่หลังๆเนี่ยก็ กลายเป็นทางผ่านซะหมดนะฮะ นี่ครับดอยภูเขาสวยงามนะครับนี่ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยมา เส้นทางนี้ก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์ข้างใต้คลิปแล้วลองชมรีวิวดูนะครับ ลองชมรีวิวดู นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ได้ อัดคลิปรีวิว ในการ ขี่มอเตอร์ไซค์ ข้ามดอยขุนตาล สนุกดี เดี๋ยววันกลับนะฮะวันกลับวันที่ห้าก็ต้องขี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะขี่อีกฟากหนึ่งขึ้นมา จากฟากจากฝั่งอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็มาลงทาง ห้างฉัตรโอ้โหโค้งนี้สวยครับ โค้งนี้สวยมากเนี่ยรถบรรทุก รถบรรทุกก็จะต้องวิ่งทางซ้ายนะครับเพราะว่าช้า เข้าโค้งขวานะครับ ความเร็ว เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับ สนุกมากนะฮะ คือสม สมรรถนะรถ บี เอ็ม ผมบอกเลยมันดีมากนะครับเป็น เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีมากจริงแล้วมันนุ่ม เวลาขับแล้วมันนุ่มนวล อัตราการเร่ง แรงนี่ขนาดเป็นรถ เป็นรถเป็นรถ รุ่นที่เล็กที่สุดนะครับก็คือสามร้อย ซีซี วันนี้ตอนขี่มาแถวตากแถวนครสวรรค์กำแพงเพชรเนี่ย ผมทำความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ จริงๆมาถึงเร็วกว่านี้แล้วนะครับแต่ว่านั่งพัก แล้วก็นี่นี่ที่ที่พักนั่งพักกินกาแฟไปเยี่ยม พักพวกที่ชัยนาทด้วยนะครับก็ แวะพักมาเรื่อย ขี่มาคนเดียวนะครับแฟนรายการ ขี่มาคนเดียววันแมนแก๊งแก๊งนี้มีคนเดียว เดี๋ยวถึงที่พักริมทาง นี่ นี่ฮะที่พักริมทางนี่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  ที่ผมบอกเนี่ย มีมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเนี่ยตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็มาตรงเนี้ย จำได้สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สี่สิบสองปีที่แล้วอ่ะคิดดูแล้วกันฮะ ดอยขุนตาล ก็ เป็นการตัดผ่านนะพ่อผมเคยเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนถ้าจะมาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย จะต้องเข้าไปทางอำเภอลี้ นะครับใช้ขึ้นมาเชียงใหม่ เข้าอำเภอเถินอำเภอลี้ อำเภอบ้านโฮ่งอำเภอป่าซางแล้วเข้าลำพูน แต่พอมาเส้นทางเนี่ยเส้นทางอำเภอเมืองลำปางเส้นเนี้ย อำเภอเมืองลำปางห้างฉัตรตรงเนี้ย ก็จะเกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับมาทางขุนตาลตรงนี้ โทษนะ เนี่ยโค้งก็สบายไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะถึงตรงเขาเรียกศาลเจ้าพ่อขุนตาลละ ศาลเจ้าพ่อขุนตาลก็จะเป็นจุดสูงสุดของ ขุนตาลนะครับจริงๆมีอุโมงค์ขุนตาลอยู่ข้างใน คนละที่ เดี๋ยวผมจะต้องไปเที่ยวให้ได้ตรงอุโมงค์ขุนตาล ไปรายการก็เตรียมชมรีวิวนะฮะ สงสัยคงได้ขี่มอไซค์ขึ้นมาอีกหลายรอบแล้วชักติดใจละ เบ็ดเสร็จก็ใช้เวลานนทบุรีเชียงใหม่กลมๆก็สิบสองชั่วโมงครับ แบบไม่ต้องรีบนะครับพักมาเรื่อยๆ ขี่มาคนเดียวสบายๆ <coughs> โทษครับ อ่าวันนี้ก็บิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะ เจอศาลพ่อเจ้าพ่อขุนตาลละอันนี้ก็ยังอยู่ในอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ เนี่ยเส้นทาง รถทัวร์ เชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยจะต้องผ่านเส้นทางนี้ทุกคัน เชียงใหม่กรุงเทพจะต้องผ่านเส้นทางนี้ทุกคันครับ ผมมีเพื่อนเป็นคนขับรถบขสคนนึงโอ้โหมันขับเก่งมาก เวลาลงขุนตาลเนี่ยนะโอ้โห คือเรียกว่าลงแบบเร็วอ่ะเป็นร้อยอ่ะ ความเร็วสูงมากแต่เขาขับเก่งนะฮะขับรถบขส เขาคงชินอ่ะ นี่ ผมก็สนุกครับวิ่งไปแฟนรายการก็ชมไปนะครับชมไป ใคร จะได้มาจินตนาการมาเที่ยวด้วยกันนะครับ ว่าการท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยก็เที่ยว ป่าไม้ภูเขาลำเนาไพร ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ออกซิเจนนะครับนี่ <coughs> ศาลเจ้าพ่อขุนตาละ ผมก็บีบแตรปีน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 แสดงความ เคารพนะครับ แสดงความเคารพ นี่คือจุดสูงสุดนะครับเลยตรงนี้ไปก็จะเข้าสู่เขต อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนี่แหละครับ เป็นทางลงยาวประมาณ สามกิโลนะครับ สามจุดห้า กิโลเป็นทางลงเลย สมัยก่อน โทษครับ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ทำเป็น เป็นสี่เลนนะครับ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก เพราะรถวิ่งสวนกัน แต่หลังจากที่ปรับเป็นสี่เลนแล้วเนี่ย แทบไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับแฟนรายการ นี่ก็คือเขตจังหวัดลำพูนแล้วนะครับอำเภอแม่ทาครับ ทางลงยาวเลย ก็ได้ฟิลอีกแบบนะฮะ เขาเขียนป้ายระวังช้างด้วยนะ อำเภอแม่ทาเนี่ย จะเป็นอำเภอที่ รถรถไฟวิ่งผ่านนะครับ รถไฟวิ่งผ่าน รถไฟถ้าอีกเส้นหนึ่งรถไฟจะมาจากทางลำปางเข้าสู่อำเภอห้างฉัตร แล้วก็จะเข้าสู่อำเภอแม่ทา ซึ่งสะพานขาวถ้าเกิดแฟนรายการเคยเห็นมันจะอยู่ข้างในตรงสนามกอล์ฟกัสซัน และเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรง ตรงถนนนะฮะตรงตรงตรงทางรถไฟผ่านพอดีแต่เราจะไม่ค่อยเห็น แล้วเข้าสู่ตัวอำเภอแม่ทาจากอำเภอแม่ทาก็เข้าสู่อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนครับนี่เป็นทางลงเลย ส่วนใหญ่รถรถยนต์นี่จะเหยียบกันมันมากครับตรงเนี้ย อีกฝั่งก็เป็นทางขึ้นนะฮะ พอจากตรงนี้ปุ๊บจะเข้าก็รู้ว่าเชียงใหม่ลำพูนนี่อยู่ไม่ไกลละ เพราะว่าทำความเร็วได้ครับโอ้โหทำความเร็วได้ ทำความเร็วได้ได้ดีเลยล่ะแป๊บเดียว อย่างเวลาขึ้นกับลงขุนตาลเนี่ยถ้าอย่างที่ผมทำคลิปก็ประมาณ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเองนะครับไม่เยอะโอ้โหดูภูเขาตรงนั้นเลยครับนี่ ถ้าใครอยากจะสัมผัสความเป็น ขุนตาลนะครับแล้วก็ได้ เล่นเกมกอล์ฟด้วยเนี่ยแนะนำ ไปเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลนะครับ กัสซันขุนตาล ตรงนั้นก็จะมี สะพาน สะพานขาวที่เป็น สร้างสมัย สองสี่หกสองประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ ดู วิ่งลงไปละ ดินแดนลำพูนนี้เป็นดินแดน ธรรมะนะครับ <coughs> บ้านเกิดของครูบาศรีวิชัย อยู่ที่อำเภอลีก็มี ลำพูนนี่ก็มีหลายอำเภอนะ มีอำเภอบ้านธิอำเภอแม่ทาอำเภอทุ่งหัวช้างอำเภอป่าซางอำเภอลี้ อำเภอบ้านห้องเวียงหนองล่องนี่ครับ แต่ถ้าเข้าสู่เชียงใหม่นี่ก็ต้องอำเภอแม่ทาตรงเนี้ย นี่ครับเดี๋ยวใกล้ๆถึง ตรงรถไฟแล้วนะ ลงมาก็มีร้านกาแฟเหมือนกันนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆ นี่ฮะใกล้
ใช่ใช้นี่
<coughs> วิ่ง รถไฟ จะวิ่งผ่านทางเนี้ย รถไฟเชียงใหม่กรุงเทพมีทุกวันนะฮะ นี่ก็วิ่งผ่านก็มีรถทัวร์วิ่งผ่านมาเหมือนกันนะครับรถทัวร์เชียงใหม่กรุงเทพ ตรงนี้มีตลาดนะ ซ้ายมือนี้มีตลาด แต่ผมไม่เคยแวะเลยโหรถจอดเต็มเหมือนกัน เนี่ยเลยจากตลาดไปก็จะมี มีสะพานข้ามทางรถไฟ แต่ถ้าไม่สังเกตดีก็จะไม่เห็นนะฮะ สังเกตก็จะไม่เห็นตอนนี้ก็ ถ้าดูจากคลิปนี้ก็คือเป็นเวลา สิบห้านาฬิกา สี่สิบนาทีละแดดแดดเริ่มอ่อนๆ อากาศก็อากาศ บน บน ขุนตาลก็เย็นนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ถึงกับหนาว คือผมอยากจะให้แฟนรายการ ได้ดูด้วยว่าเผื่อใคร ที่จะขึ้นมาเที่ยวทางเหนือนะครับ จะได้บอกโอ้เห็นเส้นทางขุนตาลแล้วก็ไม่น่ากลัวเดินทางสบายนะครับ ไม่เมารถด้วยเออกรมทางหลวงเขาทำดีนะ ไม่เมารถด้วยนะครับ รับโค้งคนนั่งก็นั่งสบายคนขับก็ ก็ไม่ยากนะครับ ทำความเร็วได้เลย โทษครับ ใกล้ถึงสะพานละ ซึ่งตรงสะพานเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป สนามกอล์ฟกัสซันเนี่ยมีมีรถ รถนมอะไรไม่รู้เขา ตัดมาผมก็ชะลอ แล้วก็บิดต่อครับตรงเนี้ย ตอนนี้ผมทำความเร็วสัก เท่าไหร่อ่ะร้อยนิดนิด รถโอ้โหรถ B รถ บี เอ็ม มอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม นี่มัน แน่นอนจริงๆนะครับแฟนรายการ ผมมีความรู้สึกว่าผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม แล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้ใช้นะครับ มันนุ่มนวลมาก เข้าโค้งสมรรถนะดีสมราคาเนี่ยเนี่ยสมราคาครับเนี่ยเนี่ยรถไฟเนี่ย รถไฟวิ่งผ่านตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยผ่านตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะ เลยไปหน่อยก็จะเป็นอำเภอแม่ทา อำเภอแม่ทาที่อยู่ข้างในก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงไปอีกหน่อยก็ไปอำเภอเมืองลำพูนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ละ ตรงนี้ผมทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ ก็เชิญชวนแฟนรายการขึ้นมาเที่ยวทางเหนือนะครับ ลองวางแผนกัน เที่ยวลำปางเที่ยวลำพูนเที่ยวเชียงใหม่ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ